ชายผู้ร่ำรวยที่สุดของเมืองต้องทรุดลงกลางถนนเมื่อเจอผู้หญิงที่เขาเคยทอดทิ้งกำลังอุ้มลูกขายลอตเตอรี่ แล้วเด็กคนนั้นใช่ลูกของเขาหรือไม่ เรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าเล่า มหาเศรษฐีร่ำไห้ต่อหน้าคนทั้งถนน อดีตที่เขาหนีกลับมาทวงคืนด้วยน้ำตา ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าความร่ำรวยไม่อาจซื้อความรักและคำว่า พ่อต้องแลกด้วยหัวใจ บนถนนคนเดินกลางกรุงเทพ เสียงรถยนต์จอแจผสมกับเสียงพ่อค้าแม่ค้า ลมร้อนพัดผ่านใบหน้าของชายสูงวัยในชุดสูทราคาแพง เขาคือมหาเศรษฐีระดับประเทศ เดินทางออกจากตึกบริษัทเพียงเพื่อผ่อนคลายใจ กลิ่นควันรถและกลิ่นอาหารปะปนกันในอากาศ เขาเดินช้าๆมองผู้คนรอบตัวด้วยแววตาเบื่อหน่าย แต่แล้ว สายตาของเขาสะดุดกับเงาคนที่นั่งอยู่ริมฟุตบาท หญิงสาวในชุดซีดจางและเก่าโทรม อุ้มเด็กตัวน้อยไว้แนบอก ในมืออีกข้างถือแผงลอตเตอรี่ ผมของเธอยุ่งเหยิง ดวงตาอ่อนแรงและเต็มไปด้วยความหวัง เสียงเด็กร้องเบาๆด้วยความหิว มหาเศรษฐีหยุดเดิน หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ภาพตรงหน้านั้นไม่ใช่คนแปลกหน้า เขารู้จักเธอดี เธอคือภรรยาที่เคยรักกันเมื่อสิบห้าปีก่อน ผู้หญิงที่เขาทอดทิ้งไว้ในวันที่ชีวิตเขาเริ่มร่ำรวย เธอยังคงเหมือนเดิม แต่ดูเหนื่อยและปวดร้าวมากขึ้น เขาไม่กล้าขยับ เสียงแผงลอตเตอรี่ขยับเบา หาหะ เธอมองขึ้นมา สายตาของทั้งสองสบกัน เธอเบิกตากว้าง มหาเศรษฐียืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ภาพความทรงจำไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวเขา เสียงหัวเราะในวันแต่งงาน เสียงร้องไห้ในวันที่เขาจากไป และตอนนี้ เธออยู่ตรงหน้าเขา ขายลอตเตอรี่เพื่อเลี้ยงลูกเพียงลำพัง เขาก้าวเข้าไปใกล้ แต่เด็กน้อยในอ้อมแขนเธอเริ่มร้องไห้ เธอกอดลูกแน่นขึ้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความระแวง เขาเอื้อมมือออกไป น้ำตาเริ่มไหลลงบนใบหน้าของมหาเศรษฐี เขาเอ่ยชื่อเธอด้วยเสียงสั่นเครือ เธอไม่ตอบ เพียงแค่มองเขานิ่ง ลมพัดแรงขึ้น แผงลอตเตอรี่ปลิวไปเล็กน้อย เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ มือสั่นเธอหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาให้ เธอรับไว้ช้า หาหะ แต่ไม่พูดอะไร เสียงเด็กร้องยังคงดังเบา หาหะ เขาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาจากเสื้อสูท แต่เธอยกมือห้าม สายตาเธอแข็งกร้าวขึ้น เขาอึ้งไปทันที เหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจ ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามา คนเดินผ่านเริ่มหยุดมอง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ เขาไม่สนใจ ในหัวเขามีเพียงภาพของหญิงสาวตรงหน้า และลูกที่อาจเป็นสายเลือดของเขาเอง เขาพูดบางอย่างออกมาเบา หาหะ เธอหลับตาแน่น น้ำตาหนึ่งหยดไหลจากหางตาเธอ เขาร้องให้ออกมาท่ามกลางผู้คน เสียงสะอื้นของมหาเศรษฐีดังก้องกลางถนน หัวใจเขาเจ็บปวดจนยืนไม่ไหว เขาทรุดตัวลงกับพื้น มือกำอกเสื้อแน่น เขาไม่เคยคิดว่า วันที่จะได้พบเธออีกครั้ง จะเป็นวันที่เจ็บปวดขนาดนี้หญิงสาวลุกขึ้นช้า หาหะ อุ้มลูกไว้แนบอกแน่นกว่าเดิม เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่มองเขาอย่างเงียบงัน มหาเศรษฐียังนั่งนิ่งบนพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบ เสียงถ่ายรูปเสียงพูดคุยเบา หาหะ แต่เขาไม่ได้ยินอะไรเลย ในหัวมีเพียงคำถาม ว่าเธอลำบากมานานแค่ไหน ว่าเด็กคนนี้คือลูกเขาจริงหรือไม่ หญิงสาวค่อยๆหันหลังให้ เธอก้าวเดินช้าๆไปตามฟุตบาท เงาของเธอลากยาวไปตามแสงแดดยามเย็น เด็กน้อยยังร้องไห้ในอ้อมแขน มหาเศรษฐียืนขึ้นอย่างช้า หาหะ เหมือนถูกกระชากกลับมาจากอดีต เขาพยายามเดินตาม แต่ขาเขาหนักอึ้ง หัวใจปวดร้าวราวกับถูกบีบ เขาตะโกนเรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงนั้นสั่นเครือและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด หญิงสาวหยุดเดิน เธอหันกลับมาเพียงนิดเดียว แววตานั้นเย็นชาและเด็ดขาด เขารู้ทันทีว่า เธอไม่มีทางกลับมาอีกแล้ว เธอไม่ได้ต้องการเงินทอง ไม่ได้ต้องการคำขอโทษ เธอต้องการเพียงศักดิ์ศรีในฐานะแม่ ที่ยอมสู้เพื่อเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง โดยไม่มีชายผู้ร่ำรวยคนนั้นในชีวิต เขายืนมองเธอเดินจากไป จนแผ่นหลังของเธอหายลับไปกับฝูงชน แสงแดดค่อยๆลับขอบตึก เสียงรถบนถนนกลับมาอีกครั้ง แต่สำหรับมหาเศรษฐี โลกทั้งใบกลับเงียบงัน เขายืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน แต่รู้สึกเหมือนอยู่ลำพัง เพียงลำพังกับหัวใจที่แตกสลาย และคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบเขาก้มหน้าลงช้า หาหะ มือทั้งสองข้างสั่นเทาแน่นิ่งข้างลำตัว เสียงหัวใจเขาดังชัดเจนในอก ทุกจังหวะเต้นคือความเสียใจที่สะสมมาเป็นปี เขาเดินอย่างไร้จุดหมาย ข้ามถนนผ่านร้านค้าผ่านแสงไฟ ภาพใบหน้าของหญิงสาวยังคงวงเวียนอยู่ในหัว เขาหยุดอยู่หน้ากระจกตึกสูง มองเงาตัวเองสะท้อนออกมา ชายแก่ในชุดสูทราคาแพง ที่ดูร่ำรวยแต่ตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาสัมผัสใบหน้าตัวเอง น้ำตายังไหลอยู่ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความสงสาร แต่น้ำตาแห่งความสำนึก เขาย้อนคิดถึงวันที่เขาจากเธอไป เพียงเพราะคำว่า อนาคต เพียงเพราะเชื่อว่าความร่ำรวยสำคัญกว่าความรัก แต่ตอนนี้ เขารู้แล้วว่าเขาแพ้ แพ้ต่อผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ยืนหยัดเพื่อลูก โดยไม่ต้องมีเขาเคียงข้าง เขาเดินกลับไปยังรถลิมูซีนที่จอดรอ คนขับเปิดประตูให้ แต่เขาไม่เข้าไป เขายืนมองเบาะว่างเปล่าด้านใน แล้วหันหลังเดินจากมา เดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ในใจกลับว่างเปล่ายิ่งกว่าครั้งใดในชีวิต เขาไม่รู้จะไปที่ไหน ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่อย่างไร เพราะแม้เขาจะมีทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่เขากลับไม่มีครอบครัว ไม่มีความรักที่แท้จริง ไม่มีโอกาสแก้ไขอดีตอีกต่อไป เขาเดินผ่านผู้คนมากมาย แต่ไม่มีใครมองเห็นความปวดร้าวในดวงตาเขา แสงไฟจากร้านค้าสาดลงบนใบหน้าที่อิดโรย มือของเขายังกำแน่นอยู่ข้างลำตัว เหมือนพยายามจับบางอย่างไว้ บางอย่างที่ไม่มีอยู่แล้ว เขาเดินไปถึงสวนสาธารณะเล็กๆริมถนน ม้านั่งเก่าใต้ต้นไม้ใหญ่ดึงดูดสายตาเขา เขาทรุดตัวนั่งลงอย่างเงียบงัน สายลมเย็นยามค่ำพัดผ่านเบา หาหะ เสียงเด็กหัวเราะไกลๆดังมาจากสนามเด็กเล่น เขาหลับตาสูดหายใจลึก ในหัวของเขายังคงมีภาพหญิงสาวกับเด็กคนนั้น ภาพเธอกอดลูกแน่นในความมืด ภาพที่ตามหลอกหลอนเขาแม้จะลืมตาอยู่ เขาเปิดกระเป๋าสตางค์หยิบรูปถ่ายใบหนึ่งออกมา มันคือรูปเก่า หาหะ ใบหน้าของหญิงสาวในวันแต่งงานของเขา รอยยิ้มของเธอในวันนั้นสดใส แตกต่างจากดวงตาในวันนี้โดยสิ้นเชิง เขาลูบรูปเบา หาหะ น้ำตาไหลเงียบๆอีกรอบ ไม่ใช่เพียงเพราะเสียใจ แต่เพราะรู้ว่าเธอไม่ต้องการเขาอีกแล้ว เธอเข้มแข็งเกินกว่าที่เขาเคยคิดไว้ เธออดทนมานานกว่าที่เขาเคยเข้าใจ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงจันทร์ครึ่งดวงลอยอยู่เหนือยอดไม้ สว่างแต่ไม่สมบูรณ์ เหมือนหัวใจของเขาในตอนนี้ เขานั่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้ความเงียบล้อมรอบตัว ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงใดๆที่จะเยียวยาได้ เขาได้แต่ภาวนา ว่าสักวันลูกคนนั้นจะรู้ว่าเขาคือใคร และให้อภัยในความผิดพลาดของเขา แม้เพียงสักนิดเดียว เพื่อให้หัวใจของชายผู้ร่ำรวยที่สุด ได้มีค่าพอจะเต้นต่อไปอีกครั้งเขายังนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้เดิม มือยังกำรูปถ่ายแน่น เสียงใบไม้เสียดสีกันในสายลมกลางคืน แสงไฟริมทางส่องกระทบใบหน้าเขา เผยให้เห็นรอยย่นที่มากกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาส่องกระจก เวลาผ่านไปโดยไม่มีใครพูดอะไรกับเขา ไม่มีใครรู้ว่าเศรษฐีที่เคยถูกถ่ายลงนิตยสาร วันนี้กลับกลายเป็นเพียงชายชราผู้โดดเดี่ยว เขานั่งจนผู้คนเริ่มกลับบ้าน เสียงเด็กเล่นค่อยๆเงียบลง สวนสาธารณะกลายเป็นสถานที่ที่เงียบงัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา และความคิดที่ไหลย้อนกลับมาทุกวินาที เขาเอื้อมมือไปเปิดมือถือ เลื่อนดูรายชื่อเก่า หาหะ ไม่มีชื่อเธอ ไม่มีเบอร์ของเธอเหลืออยู่แล้ว เขาค้นในโซเชียลมีเดีย พิมพ์ชื่อเธอทีละตัวอักษร แต่ไม่มีอะไรปรากฏ เธอหายไปจากโลกของเขานานเกินไป เขาพิมพ์ข้อความในแชทส่วนตัว ข้อความที่ไม่มีผู้รับ ขอโทษที่เคยปล่อยมือเธอ ขอโทษที่ไม่อยู่ตอนเธอต้องการที่สุด และขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อเลี้ยงดูลูกของเรา เขากดส่ง แม้รู้ว่าจะไม่มีใครเห็นข้อความนั้น แต่มือของเขาเบาขึ้นเล็กน้อย ราวกับยอมรับความผิดและยอมรับการลงโทษของเวลา เขาพิงหลังกับพนักม้านั่ง มองดวงจันทร์ที่ลอยสูงขึ้นกว่าเดิม คืนหนึ่งที่ไม่มีดนตรี ไม่มีไวน์ ไม่มีเสียงปรบมือจากห้องประชุมใหญ่ มีเพียงเสียงหัวใจของชายผู้สูญเสียทุกอย่าง และหวังเพียงว่า วันหนึ่ง ประตูบานเล็กๆจะเปิดขึ้นอีกครั้ง ให้เขาได้ยินเสียงเรียกคำว่าพ่อ แม้เพียงครั้งเดียวในชีวิตที่เหลืออยู่เขาหลับตาลงช้า หาหะ ปล่อยให้ลมกลางคืนพัดผ่านใบหน้า หัวใจเขายังคงเต้นช้าแต่หนักแน่น เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ภาพของเด็กตัวน้อยในอ้อมแขนเธอยังคงวงเวียนในหัว รอยน้ำตาบนแก้มเล็กๆนั้น เขาไม่อาจลืมได้ เสียงร้องไห้ของลูกยังดังก้องในใจ เขาเอื้อมมือแตะหน้าอกของตัวเอง ตรงหัวใจที่เจ็บ มันไม่ใช่แค่ความเสียใจ แต่มันคือคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ เขาอยากรู้ว่าเด็กคนนั้นรู้ไหมว่าเขาคือใคร ว่าเขาเคยมีส่วนในชีวิตเล็กๆนั้นหรือไม่ ว่าชีวิตที่หรูหราแต่ไร้ความรักของเขา ยังเหลือความหมายอะไรอยู่อีกหรือเปล่า เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองเห็นชายชราอีกคนหนึ่งเดินผ่าน ลากรถเข็นใส่ขวดพลาสติกเก่า หาหะ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มแม้ชีวิตจะดูยากลำบาก มหาเศรษฐีมองตาม แล้วรู้สึกถึงบางอย่างในหัวใจที่เปลี่ยนไป เขาเคยมีทุกสิ่ง แต่ไม่เคยมีความสุขแบบนั้น เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง มองแสงไฟของเมืองที่ยังไม่หลับ ในหัวมีเพียงภาพลูก คำว่า พ่อ คำว่า ครอบครัว คำว่า ให้อภัย เขาก้าวเดินช้าๆออกจากสวน ฝ่าแสงไฟเสียงรถและผู้คน ครั้งนี้ไม่ใช่การเดินเล่นเพื่อฆ่าเวลา แต่เป็นการเดินเพื่อค้นหาบางอย่าง บางอย่างที่เงินซื้อไม่ได้ และชื่อเสียงไม่อาจชดเชยได้ เขาไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน แต่เขารู้ว่าเขาต้องเริ่ม แม้จะสายไปสำหรับความรักครั้งเก่า แต่สำหรับลูก บางทีอาจยังไม่สายเกินไปเขาเดินไปตามถนนที่คุ้นเคย แต่คืนนี้ทุกอย่างดูเปลี่ยนไป แสงไฟจากตึกสูงไม่อบอุ่นเหมือนก่อน เสียงผู้คนไม่มีความหมายเหมือนเคย เขาเดินผ่านป้ายโฆษณาของตัวเอง ใบหน้าที่ยิ้มอย่างมั่นใจในอดีต มองดูตอนนี้กลับรู้สึกแปลกแยก เขาถอนหายใจเบา หาหะ และหันหลังให้ป้ายโฆษณานั้น เขารู้แล้วว่าเขาไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นอีก เขามุ่งหน้าไปยังย่านเก่าๆของเมือง ที่ที่เขาเคยอยู่กับเธอ ห้องเช่าเล็กๆที่เคยมีเสียงหัวเราะ และกลิ่นอาหารจานโปรด เขาหยุดอยู่ตรงมุมถนน มองตึกเก่าหลังหนึ่งที่คุ้นตา แม้มันจะเปลี่ยนไปมาก แต่เขาจำมันได้ ที่นี่เคยเป็นบ้านของเขากับเธอ เขายืนอยู่ตรงนั้น นานพอจะรู้สึกถึงความทรงจำที่ลอยกลับมา เขายิ้มจาง หาหะ แม้หัวใจยังปวดร้าว แต่มันกลับมีแรงจูงใจบางอย่าง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ค้นหาอดีต แต่ค้นหาองค์กรที่ดูแลแม่เลี้ยงเดี่ยว ศูนย์ช่วยเหลือเด็กในสลัม และโครงการสนับสนุนการศึกษา เขาเอากดติดตามเพจเหล่านั้น และเริ่มส่งข้อความถึงพวกเขา เขาไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน แต่เขารู้ว่าในโลกนี้ ยังมีแม่อีกหลายคนเหมือนเธอ ยังมีเด็กอีกมากเหมือนลูกของเขา เขาอาจไม่สามารถย้อนเวลา แต่เขาสามารถเปลี่ยนอนาคตให้ใครบางคน เขาเดินไปเรื่อย หาหะ โดยที่ในใจไม่ได้หวังจะลบความผิดพลาด แต่เพียงหวังจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสิ่งดีในวันข้างหน้า เพราะบางครั้ง การชดใช้ ไม่จำเป็นต้องเป็นการขอคืน แต่มันคือการให้ อย่างไม่มีเงื่อนไข แสงไฟตามทางเริ่มมืดลง ค่ำคืนกำลังล่วงเลยไปทีละนาที แต่หัวใจของเขาเริ่มสว่างขึ้น ในแบบที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาเดินผ่านกลุ่มเด็กที่นั่งขายดอกไม้ริมฟุตบาท พวกเขาส่งยิ้มให้ รอยยิ้มเล็กๆที่ซื่อบริสุทธิ์ เขาหยุดและนั่งลงข้างเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่ง เด็กคนนั้นยื่นดอกกุหลาบให้เขาหนึ่งดอก เขาหยิบมันไว้ในมือ กลีบดอกนุ่มเย็นและมีกลิ่นจางๆของฝุ่นควัน เขามองหน้าเด็กคนนั้น ในแววตานั้นมีบางอย่างคล้ายกับเธอ หญิงสาวที่เขารัก เขาถามชื่อเด็กเบา หาหะ เธอบอกชื่อพร้อมยิ้มกว้าง เสียงหัวเราะของเด็กสะท้อนในใจเขา ทำให้เขายิ้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาควักเงินจากกระเป๋าส่งให้เธอทั้งที่เธอไม่ได้ร้องขอ ไม่ใช่เพราะความสงสาร แต่เพราะอยากเริ่มต้นใหม่กับโลกใบนี้ในแบบที่ต่างออกไป เขาลุกขึ้น ถือดอกกุหลาบไว้ในมือ เดินต่อไปด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป เขาไม่ใช่มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดอีกต่อไป แต่เขาอาจกำลังกลายเป็นมนุษย์ที่มีค่าที่สุดสำหรับใครบางคน ค่ำคืนนี้ยังไม่จบ แต่เขารู้แล้วว่า เช้าวันใหม่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาเดินไปเรื่อย หาหะ แม้เท้าจะล้าแม้ใจจะหนัก แต่แววตาเริ่มมีประกายบางอย่าง ประกายของความหวังที่เขาเคยลืมไปนาน เขากลับถึงคอนโดหรูใจกลางเมือง ลิฟต์ขึ้นสู่ชั้นบนสุดอย่างเงียบงัน ประตูกระจกเปิดออกสู่ห้องที่กว้างขวางและเงียบสงัด เขาวางดอกกุหลาบบนโต๊ะอาหาร ดอกไม้เพียงดอกเดียวในห้องที่เคยไร้ชีวิต เขาเดินไปที่กระจกบานใหญ่ริมระเบียง มองเห็นแสงไฟของเมืองทั้งเมือง แต่คืนนี้เขาไม่ได้มองเพียงตึกสูงหรือแสงสว่าง เขามองลึกลงไปในตรอกซอกซอย ในเงามืดที่เขาเคยไม่ใส่ใจ เขาเปิดคอมพิวเตอร์ เริ่มพิมพ์อะไรบางอย่าง จดหมายฉบับหนึ่งปรากฏบนหน้าจอ จะหน้าถึงลูกที่พ่อไม่เคยได้อุ้ม เขาเขียนทุกถ้อยคำด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพื่อขอความเห็นใจ แต่เพื่อมอบความจริง เขาเล่าถึงความกลัวความเห็นแก่ตัวและความโง่เขลาของตัวเอง เขาเล่าถึงวันที่เจอแม่ของลูก วันที่เขาร้องไห้กลางถนน วันที่หัวใจแตกสลายเพราะสายตาของเธอ และเขาจบจดหมายนั้นด้วยคำสั้น หาหะ ถ้าเธอให้อภัยฉันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าลูกยังมีโอกาสเลือกอยากให้รู้ว่าพ่อกำลังรออยู่ตรงนี้ เขากดบันทึกไว้ในเครื่อง ไม่ได้โพสต์ไม่ได้แชร์ แค่เก็บไว้ในความเงียบ เพราะเขารู้ว่าบางความรัก ไม่จำเป็นต้องร้องขอ แค่พร้อมจะมอบให้ ไม่ว่าจะได้รับกลับมาหรือไม่ เขาหลับตาลงในคืนนั้น ไม่ได้ร่ำรวยขึ้น ไม่ได้แก้ไขอดีตได้ แต่หลับไปพร้อมหัวใจที่ยังเต้น อย่างมีความหมายเป็นครั้งแรกในชีวิตแสงเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่างกระจกบานใหญ่ เขาลืมตาขึ้นช้า หาหะ ลมหายใจแรกของเช้าวันใหม่เต็มไปด้วยความสงบ เป็นความสงบที่ไม่ได้มาจากความสำเร็จ แต่มาจากการยอมรับความผิดและเลือกจะเปลี่ยนแปลง เขาเดินไปที่ระเบียง มองเห็นเมืองที่เริ่มตื่น เสียงรถเสียงนกร้องและเสียงผู้คน ทุกอย่างฟังดูมีชีวิตชีวากว่าทุกเช้าที่ผ่านมา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้ค้นหาอดีต แต่เริ่มจดบันทึกชื่อเด็กๆที่ต้องการทุนการศึกษา เริ่มรวบรวมรายชื่อแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องการโอกาส เริ่มโครงการเล็กๆในนามของลูกที่เขาไม่เคยได้อุ้ม เขาให้ทีมงานเปิดมูลนิธิใหม่ โดยไม่ใช้ชื่อของตัวเอง แต่ใช้ชื่อของเธอผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตเขา และเขาให้เขียนไว้ในโลโก้ว่า เพื่อเด็กทุกคนที่ไม่มีโอกาสเลือกเกิด หลังจากนั้นหลายวัน เขาเดินไปยังย่านเก่าอีกครั้ง ยืนมองมุมถนนที่เคยเจอเธอขายลอตเตอรี่ แต่วันนี้ไม่มีใครนั่งตรงนั้น ไม่มีเธอไม่มีเสียงร้องไห้ของเด็ก เขายืนเงียบๆอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นช้าลงแต่มั่นคง แล้วเขาก็ยิ้มออกมาเบา หาหะ ไม่ใช่เพราะความหวังว่าเธอจะกลับมา แต่เพราะเขาได้เริ่มทำในสิ่งที่ควรทำมาตั้งแต่ต้น เขายกมือไหว้ฟ้า ขอบคุณที่ยังให้เวลา ให้โอกาส ให้เขาได้เป็นพ่อในแบบที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน แม้ไม่มีคำว่าครอบครัว แม้ไม่มีลูกมายืนข้าง หาหะ แต่ในทุกเด็กที่ได้รับโอกาสจากเขา เขาเห็นใบหน้าเล็กๆที่อาจเป็นลูกของเขา และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจของชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยสูญเสียทุกอย่าง แต่ได้พบความหมายของชีวิตอีกครั้ง ในวันที่สายที่สุด แต่มันก็ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่หลายเดือนผ่านไป โครงการเล็กๆในนามของเธอกลายเป็นความหวังของหลายครอบครัว เด็กๆได้ไปโรงเรียน แม่เลี้ยงเดี่ยวหลายคนได้งานได้ชีวิตใหม่ แต่สิ่งที่เขายังไม่เคยได้ คือการพบเธออีกครั้ง เขาเดินทางไปในหลายชุมชน เฝ้ามองทุกใบหน้า เฝ้าฟังทุกเสียงหัวเราะของเด็ก เผื่อจะได้ยินเสียงที่คล้ายกับลูกของเขา แต่ไม่เคยเจอ กระทั่งวันหนึ่ง มีเด็กชายตัวเล็กวิ่งเข้ามากอดเขาแน่นจากข้างหลัง พร้อมกับเสียงพูดว่า คุณลุง แม่บอกว่าคุณคือคนที่ช่วยพวกเราไว้ เขาหันกลับไปช้า หาหะ สบตากับเด็กคนนั้น ในดวงตาคู่นั้น เขาเห็นเงาของเธอ เงาของความเข้มแข็งความอดทนและความรัก เขาย่อตัวลงกอดเด็กแน่น หาหะ ไม่มีคำถามว่าเด็กคนนี้ใช่ลูกแท้ๆหรือไม่ เพราะสำหรับเขาในตอนนี้ เด็กทุกคนคือครอบครัว เขาอุ้มเด็กขึ้นสูงมองไปยังท้องฟ้า แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านเมฆบาง หาหะ เขายิ้มทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะเสียใจอีกต่อไป แต่เพราะในที่สุด เขาก็ได้เป็นพ่ออย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยสายเลือด แต่ด้วยหัวใจ และในช่วงเวลานั้นเอง เขารู้ว่าเขาได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง มนุษย์ที่ไม่ใช่แค่มหาเศรษฐี แต่คือคนที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายจนถึงลมหายใจสุดท้าย